ไม่ชัด ตอนนี้ก็กวางอยู่บริเวณประตูช้างเผือกเจ้า
เผือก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 
ช้างเผือกเอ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 ือก ซึ่งตอนแลงเนี่ยก็จะมีของกินขายติกาดช้างเผือกเจ้า ตอนนี้แลงละ ประมาณหกโมงกว่าๆ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มีกลางวันยาวนานเจ้าก็เลยจะเปล่งประกายยังมีแสงแดดอยู่แต่ฝนอ้อย ฝนอ้อย ฝนตกเจ้า ดู โอ้ พอช้อปปี้ฟู้ดจะได้กินก็เนี่ย เนี่ยร้านที่เขาจะกิน
ไม่เอาเราจะรอ
ฮะ แล้วก็เด้อ ฝนก็ตกเนี่ยนะ
ใช่เรามีร่ม
<laughs> ตอนนี้กวางจะมากินสุกี้ช้างเผือกเจ้า บอกเลยสถานที่จอดรถก็ยาก ฝนก็ตก คนรอก็นัก ต้องมีความพยายามในการกิน อย่างสูงสุดเจ้า แต่วันนี้ตากล้องบอกว่าตากล้องจะบ่ยอมแพ้ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะเจ้า
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่คือกาดหน้าประตูช้างเผือก เขาเรียกใช่ใช่กาดช้างเผือกไหม ใช่ใช่ไหมไม่รู้ <laughs> คือเป็นคนเจียงใหม่นะเจ้าแต่บ่ได้บ้านบ้านอยู่ตังนอกเนาะ <laughs> ในบ้านอยู่ในเวียง ก็เลยสถานที่อย่างในเวียงอาจจะยังบ่ค่อยแบบคุ้นเคยอย่างสักแต่ใดหรือว่าร้านดังๆเนี่ยบอกเลยตามตรงว่ากวางก็ได้เคยกินทุกร้านนะ เดี๋ยวนี้กวางจะมากินร้านขึ้นชื่อแห่งช้างเผือกเจ้าก็คือร้านสุกี้ช้างเผือก
ประตูช้างเผือก
เจ้าบอกเลยเป็นเป็นตัวแรกนะ เตือคือ เตือคือ เขารถไก่ไปได้เนาะเพราะว่าตีจอดรถมันจอดยาก แล้วก็มามันได้กับคนนักเอี่ยก็เลยไม่ได้ซื้อเหม็นแต่รอบนี้คือไม่ได้ตั้งใจละตั้งใจละว่าจะกิน ก็ต้องได้กินแต่กี้คือตีถ่ายระหว่างตีอยู่ในรถเนาะพี่ไรเดอร์ลุ่มเต็มหน้าร้านเลยอะ แต่ตากล้องไม่ยอมวันนี้เขาจะมากินกันเจ้า ที่ใส่หมวกนี่ฝนตกนะ <laughs> ปกติไม่ได้ใส่หมวกไง ตะกี้ฝนโปรย ฝนปรอยปรอยก็เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของเราเนาะ เข้ามาสู่โซนของกินแรงแล้วนะเจ้าเราจะพุ่งมุ่งหน้าไปที่ร้านที่เราตั้งใจจะมากินกัน นอกจากจะสุกี้ก็แล้ว มีขนมแหมหลายอย่างของกินแหมหลายอย่างนะเจ้า คือเลือกซื้อเลือกหาเลือกกินกัน ตอนนี้ก็ คนยังมาปอนักเตอนะ คือคนที่มานั่งกินยังมาปอนักเตื้อเขาอาจจะไม่ได้ลองเหมือนก็ได้เป็นความหวังเล็กๆ มีร้านตามสั่ง มี หลากหลายอย่าง ก่อน เฮาเตียวลัดร้านมันก่อน เฮาต้องเฮาต้องเตียวตั้งหน้านี่นะ เฮ้ย มันเฮาเตียวลัดร้านเปิ่น นี่ไง ร้านตัวกลม ไส้กรอกอีสานมิดไนท์ไก่ทอด ผัดไทยห่อไข่ ขาหมูช้างเผือกนี่ก็ดังเหมือนกันนะ เอาจากสุกี้ช้างเผือกขาหมูช้างเผือกก็ดังเหมือนกัน คนรอนักเลย ผัดไทยช้างเผือกนี่ไง ดูพี่ไรเดอร์เสื้อส้ม บัวลอยนี่ก็ดังนะ บัวลอยนี่ก็ดัง นี่นี่บัวลอย บัวลอยไข่หวาน พี่เบนจะได้กินง่ายกว่านี้ให้ไปดูคนรอนี่หรอ ทุกคนนั่งรอนี่หรอ เข้ามาถึงนะเจ้ากองกระเตียวมาทำร้านมาสั่งอย่างไรปีมันก็จะบอกว่า เปิ้ลจะถามว่าเขาจะกินนี่หรือว่าจะกินบ้าน แล้วเปิ้ลก็จะเอาแท็กเรียกให้เฮาเจ้าถ้าถึงคิวเฮาถ้ามันดังติ๊ดๆเนี่ยเฮาก็เตียวไปสั่งแฮมล้อมเจ้า เตียวสั่งแฮมล้อมแล้วก็ ค่อยหาที่นั่งแล้วก็ค่อยกินกันแฮมกำ รอ จากการนั่งไม่ใช่การนั่งจากการยืนดูนะเจ้า สุกี้หนึ่งกระทะเนี่ยใช้เวลาสามสิบวิ นี่คือขนาดทำเร็วขนาดนี้แล้วมีหลายเตาเลยนะเจ้า คือคนยังรอหน้าขนาดนี้นะ เนี่ย คือกับกองยืนรอนี่แบบ ไปไปไปละหลายกระทะแล้วนะ มันก็จะมีแบบคนหนึ่งที่คอยเตรียม เตรียมวัตถุดิบเนาะ แล้วก็อันคนพัดก็มันก็จะแบบมีหน้าที่พัดอยู่หน้าเตาเลย จากการอันศึกษามา <laughs> ได้ยินมาว่าร้านเนี่ยจะหอมกลิ่นของกระทะไหม้หอมกลิ่นคั่วกระทะ อันนี้คือจุดเด่นของร้านสุกี้ช้างเผือกนี่เจ้า โดยเมนูเด็ดเนี่ยที่กวางไปแอบเซิร์ฟๆมาเปิ้นจะว่าก็จะเป็นเมนูสุกี้แห้งนะเจ้า ที่จะอร่อยเด็ดมาถึงแล้วต้องสั่ง เพราะว่าเปิ้นจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของสุกี้แห้งนี่เจ้า คนเริ่ม โต๊ะเริ่มว่างแล้ว แต่ของเรายังไม่ดัง รอไปก่อน ระหว่างรอเจ้า <laughs> ตากล้องรอบ่ไหว ตากล้องจมหิวเจ้า ฝากมือถือไว้ที่กวาง ก็เลยลากไข่ตากล้องไป เอามาลาละเจ้า แต่ก็กวางยังไหวอยู่ ก็กวางก็ รอต่อไป แต่ก้องกินหยัง
มาล่าครับมาล่า มาล่า
ก็ใจบ่ไหวมันก็
ใช่ใช่เอาไหม เอาไหม
เอา
เอาไม่ต้องเผ็ดมากเอาเผ็ดแบบกลางๆนะครับ
อร่อยเนาะระวังรอ
มันไม่ได้เผ็ดมาก
น้ำมันพอดีเนาะ
น้ำไหมน้ำส้มไหม
ดังแล้วดังแล้ว
น้ำไหมน้ำส้มไหม
ดังแล้วดังแล้ว
วิ่ง
ถึงคิวเข้า เห็นไหมถ่ายไว้พอดี เอาสุกี้หมูแห้งกับสุกี้ไก่น้ำค่ะ
เป็นโต๊ะเบอร์ยี่สิบเอ็ดเลยจ้า
ตรงเบอร์สองเอ็ดจ้า
แล้วก็ไปเก็บ
อ๋อเราต้องเขียนสั่งอีกรอบเหรอ
โอ้แล้ว
อ๋อเหรอ <laughs> เราไม่ได้ศึกษาวิธีการสั่งมาแต่กี้ไปก็ฟังบอกเขาก็ไม่ได้กิน เพศทั้งชายทั้งหญิงใส่เสื้อสีอะไรคะเพศหญิงอ่ะใส่เสื้อสีเทา ใส่หมวกนะจ๊ะ เอาซุกี้เมื่อกี้ว่านะหมู
หมูแห้ง
หมูแห้งพิเศษเลยเนาะจะแย่งกันกิน หนึ่ง แล้วก็อีกอัน แล้วแล้วไก่มีไหนนี่ยังมีไก่เอาอื่นๆแต่เมื่อกี้ก็เห็นป้ายมีไก่อยู่ ไก่น้ำเนาะหนึ่ง ความจริงเมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีนะเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ขาวเนื้อลวกจิ้มอย่างก็มีแต่ว่าร้านซุกี้เนาะ ก็ต้อง
โต๊ะยี่สิบเอ็ด
เจ้า อันนี้ทำไมถึงว่าสำหรับ กลับบ้านนะ
เดินไปถามเขา
อันนี้กินที่นี่นะคะ
โต๊ะเมื่อกี้ไม่ได้เขียนโต๊ะ
เมื่อกี้ไม่ได้เขียนโต๊ะยี่สิบเอ็ดอะค่ะ
ไม่ยื่น
เอาจำได้อยู่กะคน
โอเค
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ระหว่างรอหมาล่าหมดไปแล้ว น้ำเปล่าหมดไปแล้ว ต่อด้วยน้ำส้ม
พร้อมที่จะรอเลย
นี่สั่งไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม มันก็น้ำส้มแหละแต่ส้มเขาไม่ค่อยหวานมากสักเท่าไหร่คือถ้ากินน้ำส้มเปล่าๆอ่ะมันก็อร่อยแต่นี่มันใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นไง มันก็เลยจะได้รู้เพิ่มขึ้น เพื่อสุขภาพแต่ความจริงกันไม่กินรสจัดแล้วก็ไม่กินน้ำตาลเยอะมันก็ดีดีต่อสุขภาพนะ อันนี้คือเขาได้นั่งมาแล้วประมาณ ประมาณไม่ได้มาหัว
สิบนาที
<laughs> แต่หมาลาหมดไปแล้วน้ำหมดไปแล้วหนึ่งขวด น้ำส้มต่ออีกแก้ว แต่เราก็เต็มใจที่จะรอเจ้าเราได้ที่นั่งละ เขาจงภูมิใจเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ได้นั่งเหมือนเรามีหลายคนยืนเจ้าเขาได้นั่งรอแล้วมีโต๊ะมีเก้าอี้พร้อมรอกินเจ้าเมนูก็สั่งมาละ รอได้เจ้า ก็พอเป็นพัดไป พอโต๊ะข้างๆเป็นกินไปตะกี้นะกวางมาถึงกาดจ้างเผือกประมาณหกโมงสี่สิบ ตอนนี้เจ็ดโมงหนึ่งทุ่มครึ่ง
แค่สิบนาที
<laughs> กวางยังอยู่นี่อยู่เจ้า แต่ เชื่อว่ามันมีใครบ่นเพราะทุกคนรอคอย ทุกคน ยินดีที่จะรอคอยแล้วก็ยินดีที่จะมา นั่งรอยืนรอ เพื่อที่จะได้กินเจ้าบอกเลยเป็นครั้งแรกของโกกวางที่จะมากินสุกี้จ้างเผือกร้านดังในเจียงใหม่คนเจียงใหม่อยู่มาสามสิบกว่าปี จะมากินตัวนี้ตัวแรกเจ้า มาแล้วเจ้า เมนูเด็ดของร้านนี้สุกี้แห้ง แต่นี่สั่งพิเศษเลยนะ เพราะว่าเปิ้นว่าเด็ด ดูน้ำจิ้มเจ้าคือน้ำจิ้มสุกี้อ่ะ มันบ่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปที่เขาหั่นนะ มันจะมีความเป็นแบบว่า มันมาใจแบบเป็นซอสพริกแล้วงาโรยๆเนาะ มันเป็นจะเอี้ยมันมาเหมือนที่อื่นน่ะมา จ้า เทลงไปเลยจ้า หอมหอมทะลุแม่ เนี่ยเจ้าที่พอเปิ้นพัดนะ เปิ้นพัดแบบ มาได้แบบ เหี่ยวอ่ะ คล้ายๆแบบผักสดสะดุ้งไฟอ่ะ จากผักสด นี่คือซุกี้ หมูแห้งพิเศษ โอ้ควัน ต้อง ต้องกินอย่างระมัดระวังหมาอันปลาเขาจะสุกได้
ขอบคุณครับ
คือหมูนุ่มมาก น้ำจิ้มคือเด็ดเลยเจ้า น้ำจิ้มมันจะมันมันจะหวานกลมกล่อมแล้วมันจะหอมอ่ะ มันมันจะหอม หอมที่มาเหมือนใครฉันกินผักก่อน มันหอมกินกระทะ หอมกินน้ำจิ้ม ถ้าผักมันก็จะแบบกรุบกรุบผักมันจะได้ มาเหี่ยวบะยมอ่ะ <laughs> ผักมันจะกรอบกรุบกรุบแต่มันแบบ มันเข้ากันน่ะ คือยอมรับเลยว่า อันนี้แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้คนยืนรอกันนักขนาดนี้เจ้าเปิ้นเปิดขายตึงวันน่ะ คนยืนมายืนรอกันอีตึงวันเนี่ย อร่อยจริง หอม อันนี้ไก่น้ำใช่ไหม แค่เมนูหนึ่งที่เขาสั่งคือไก่น้ำเจ้า นี่หมูแห้ง นี่ไก่น้ำ ไก่น้ำก็คือแบบ ฮ้อนๆเลย เทเลยจ้า คือสุกี้น้ำนี่เปิ่นมาได้ใส่น้ำจิ้มให้เฮานะ เปิ่นให้เฮามาเทเอง ขจิ้มน้ำซุปเปล่าๆผม น้ำซุปมีความกลมกล่อมเจ้า น้ำก็ล้ำนะ น้ำก็ล้ำมันจะมีความกลมกล่อมที่เด็ดๆคือน้ำจิ้มเจ้าแต่ว่าแห้งเนี่ยจะมีกลิ่นที่หอมกระทะเพิ่มขึ้นมา แต่น้ำเนี่ยมันก็จะมีความกลมกล่อมแล้วก็เข้ากับเราเทน้ำจิ้มเข้าไปอ่ะมันก็จะแบบเข้ากันมากกินไก่ก็ ไก่ก็นุ่ม ปกติหมูแห้งก็นุ่มนะไก่ก็นุ่มเจ้าปกติไก่มันจะแบบแห้งๆแข็งๆหน่อยเนาะ ร้อน น้ำจิ้มเด็ดเจ้าน้ำก็ลำแต่เด็ดสุดคือแห้งสมใจก็กวางละ กินสุกี้ จ้างเผือกตัวแรกต้องขอน้ำจิ้มเพิ่มอ่ะน้ำจิ้มลำอ่ะเปิดไม่ได้ใส่น้ำจิ้มในถ้วยมือเฮาอ่ะเปิดเอามาเสิร์ฟมือเฮาเฮาชอบแบบ ฉ่ำๆหนักๆ ค่ะ อร่อยอ่ะ แล้วก็กวางขอกินก่อนนะเจ้า อร่อยเด็ดแต่โดยเฉพาะแห้งแห้งนี่ยอมรับเลยว่า ลำแต่เจ้า มันเป็นซุกี้ที่มาเหมือน ที่ที่เคยกินมาก่อนน่ะ โอ้ขอให้แบบนี้เลยเหรอ อืมอร่อย โต๊ะเสาเอ็ดเจ้า มีน้ำหนึ่งขวดค่ะ เท่าไหร่ก็เจ้า ร้อยสิบ มีซิปก่อว่าเป็นใบห้าร้อยอ่ะ ได้อยู่กะ ใบห้าร้อยได้ก็ค่ะ
น้องถามไหนได้คะ
ทานนี่กลับบ้านคะ
กลับบ้านค่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีนะจ๊ะ
โอเคค่ะ ถ้านั่งนี่นานใช่ไหม
แม่แล้ว
<laughs>
ปิดเที่ยงคืนจะถึง
โอ้เริ่มขายกี่โมงค่ะ
หกโมงเจ้า
หกโมงถึงเที่ยงเจ้ามาให้ให้เก็บตังค์ก่อน
นั่นเตรียมก่อนนะ
หกโมง เฮามาหกโมงสี่สิบนะ เฮามาหกโมงสี่สิบยังรอนานเป็นชั่วโมงอ่ะเปิดเปิดหกโมงเจ้าถึงเที่ยงคืน วันนี้ก็ความก็กินจนอิ่มสมใจแล้วเจ้าสุกี้ช้างเผือกอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆเจ้าเมนูเด็ดเมนูแนะนำสุกี้แห้งเจ้าสองถ้วยบวกน้ำแถมหนึ่งขวดร้อยสิบบาท คือธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบถูกจะอี้ขายที่ไหนจะมามากินแม่งก็ตึงถูกตึงลำก็คือเลยต้องใช้ความอดทนในการกินเจ้ากวางวันนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ก่อนจะปาไปกินหรือจะปาไปเอลอย่างที่ในแหมฝากติดตามกวางในตอนต่อไปนะเจ้าแล้วปากันใหม่เจ้า
อ่านั่งในร้านหกสิบบาทครับผม
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับเก้าอี้น้ำเงินใต้เต็นท์นั่งได้ทุกโต๊ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ เก้าอี้น้ำเงินอันนี้นั่งได้ทุกโต๊ะ แตงลำลายเหรอ ตัดใจเจ้าของหวานมาได้ กลับมากินของหวาน ต่อเจ้า พี่กวางเอาบัวลอยเพียวๆเลย บัวลอยไข่หวาน สองอันเนี่ย หกสิบบาท แต่เปิดหวานหนังในร้านหกสิบแสดงว่าอาจจะมีคิดค่าหนังเพิ่มแหมเล็กน้อยเนาะ เจ้า แต่ว่ามาถึงนี่แล้วเนาะ บัวลอยจ้างเผือกเจ้ากำไรก็ว่ากัดกัดสุกี้ละ แต่ว่าเอ๊ะเฮาเตียวก่ายล้านไป ไหนๆก็ซอที่จอดรถได้ <laughs> ไหนๆก็มาอยู่นี่ละ บอกบ่ขอผ่านดีกว่า ขอกินต่อดีกว่าเจ้า ไหนๆก็อยู่นี่ละ นี่เจ้าบัวลอย ช้างเผือก บัวลอยจะเม็ดน้อยๆนะฮักนะฮะ อืม อืม มันไม่ได้หวานนักอ่ะ มันจะมีความมันของกะทิเจ้า กะทิลำ จะเค็มๆมันๆ ไม่ได้หวานนักเนาะ ไม่ได้หวานเลี่ยน ไม่ได้หวานบาดคออ่ะ ลำ จิ้มไข่ จิ้มไข่ เอามา ไง เกือบผ่านแล้วเจ้า ดีที่อดใจบ่ไหว <laughs> ก็เลยได้กิน ผมจึงกัดนะ มาไม่ตก ความจริงกัดนะ แต่ ไหนๆก็แบบ ฝังตัวอยู่นี่แล้วเนาะ อยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วเนาะ อยู่ฮื้อคุ้มเจ้า อืม แต่ไส้มันกำลังพอดีเนาะ หนักกว่านี้ก็กินมาหมดนะ คือหลักๆคุณเฮาต้องกินอาหารเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ แล้วของหวานคือปิดท้ายอ่ะ เพราะว่าไส้มันอินนี่หมอกจับแล้วนะ ของหวานตัดข้าว เม็ดมันเล็ก แล้วมันน้ำกะทิ ความเป็นน้ำกะทิมันเข้าทั่วถึงอ่ะ ความมันของกะทิมันทั่วถึง ปกติกินบัวลอยมันจะเป็นเม็ดใหญ่แล้วก็ตัวเม็ดมันจะจืดๆเนาะ แต่ที่ความเม็ดเล็ก ความมันของกะทิแล้วกินพร้อมกันมันเลยทั่วถึงอ่ะ แล้วมีความละมุน ละมุนลื่นๆอ่ะ
ช้างเผือกนี่มีอะไรหลายอย่างอร่อย
เนาะ ถึงว่าคือคนมันนักตลอดไง แต่ในความที่เป็นเฮาแบบคนนักเขาเลยแบบอยากแวะเนาะ นี่แหละ สาเหตุที่ทำให้คนนัก อะอย่างก็ลำ ยังมีขาหมูอยู่นะ กินต่อมไหวละ <laughs> ขาหมูช่างมือ
ขาหมูช้างเผือกก็ได้
ขาหมูช่างมือก็ดังนะ
ดัง
เอาไว้ผ่านมารอบหน้าเนาะ <laughs> วันนี้แบบสามารถบรรจุเข้าไปในกระเพาะอันน้อยนี้ได้ละ
นี่มันขยายออกมาแล้วเนี่ย
<laughs>
เอาเอาออกไม่ได้
เริ่ม เริ่ม เริ่มสะสมละ
โอ้โหจริง
จริง
แต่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 
ไม่อิ่มไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอย่างเงี้ย
ของเด็ด ของเด็ดจริง จริงเด็ดเด็ดทุกร้านนะ
อืม
เด็ดแทบทุกร้านเลย
อืม คำสุดท้าย อืม อิ่ม
กินเสร็จแล้วเขาก็ไปเก็บ
อร่อย <laughs> ก็คือ อิ่มแล้วเจ้า แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า